สล็อตไม่ใช่การลงทุน แต่มันคือกุศโลบายในการบริจาคเงินให้เจ้ามือ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดนะครับกันดีกว่านะสล็อตไม่ใช่การลงทุน แต่คือกุศโลบายการบริจาคเงินให้เจ้ามือ ในยุคที่การเข้าถึงการพนันเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้วคลิกนะก็สามารถที่จะเข้าสู่เว็บพนันบ่อนพนันขนาดใหญ่นะครับที่ไม่มีจำกัดได้เลยนะครับ หลายคนหลงเชื่อคำว่าสล็อตออนไลน์คือการลงทุนที่ใช้เงินน้อยและให้ผลตอบแทนสูง แต่หากเราลองกระเทาะเปลือกดูนะจะพบว่านะครับสล็อตไม่เคยเป็นหนทางสู่ความ มั่งคั่งนะครับ แต่มันคือระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดเงินจากกระเป๋าคุณนะครับ ไปบริจาคให้กับเจ้าของเว็บแบบเต็มใจนะครับ แล้วก็บริจาคแบบไม่อั้นด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าทำไม หนึ่งนะครับการลงทุนต้องมีเหตุผลนะแต่สล็อต มีแค่ความบังเอิญ ความแตกต่างชัดเจนนะครับระหว่างการลงทุนนะกับตัวการเล่นการพนันการสล็อตเนี่ยนะครับความแตกต่างที่ชัดเจนคือการควบคุมความเสี่ยง นักลงทุนเนี่ยนะครับเขาต้องวิเคราะห์ข้อมูลตลาดและปัจจัยพื้นฐานเพื่อคาดการณ์อนาคตว่าไอ้สิ่งที่เราจะลงทุนไปนะครับมันจะให้ผลตอบแทนในอนาคตอย่างไร เพราะนั้นมันมีตัวเลขมีสถิติมีอะไรเข้ามาควบคุม แต่ในขณะที่นักปั่นสล็อตจะฝากชีวิตไว้กับอัลกอริทึมที่ชื่อว่า random นะครับ random number นะซึ่งถูกตั้งค่ามาในระยะยาวว่ายังไงยังไงนักปั่นสล็อตทุกคนก็จะต้องแพ้มันเสมอ และความจริงก็คือสล็อตไม่มีสถิติใดที่ช่วยให้ชนะความจริงนะครับ มีแต่สถิติที่ทำให้เจ้ามือได้เปรียบเสมอนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้สูตรไหนก็ตาม กุศโลบายนะครับ รางวัลเล็กๆ เพื่อเหยื่อล่อก้อนใหญ่นะครับทำไมเรารู้สึกว่าเล่นสล็อตแล้วได้เงินบ่อย นั่นคือความรู้สึกหนึ่งนั่นคือกุศโลบายหนึ่งที่แยบยลที่สุดนะครับ ระบบจะปล่อยให้คุณชนะรางวัลเล็กๆ น้อยๆ บ่อยครั้งเพื่อให้สมองนะครับหลั่งสารแห่งความสุข นะแล้วก็ให้เกิดความรู้สึกว่าวันนี้ดวงดีจัง อีกนิดเดียวก็คงจะได้แจ็คพอตแตกแล้ว อีกนิดเดียวก็จะรวยแล้วนะครับ มันทำให้คุณนะ ทำให้คุณเนี่ยนะครับ บริจาคอย่างต่อเนื่องนะหรือลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ นะเพื่อหวังรางวัลเล็กๆนะคุณก็จะไม่ถอนเงินนั้นออกไป แต่คุณจะเอาเงินนั้นแหละไปทบนะไปปั่นต่อจนสุดท้ายรางวัลเล็กๆเหล่านั้นนะครับบวกกับเงินต้นของคุณก็จะไหลกลับไปหาเจ้ามืออยู่ดี 3นะครับค่าธรรมเนียมที่สูงถึง 100% ในการลงทุนทั่วไปคุณอาจจะเสียค่าธรรมเนียมการซื้อขายเพียงเล็กน้อยนะแต่กุศโลบายนะครับในการบริจาคอย่างพวกสล็อตบาคาร่าต่างๆเนี่ยมันมีนะครับค่าธรรมเนียมที่สูงลิบลิ่วนะครับค่าธรรมเนียม RTP หรือ Return to Player นะครับเป็นมายากลอย่างหนึ่งนะแม้เว็บจะบอกว่ามีค่า RTP 96% แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้คืน 96% จากทุกๆ100 บาทที่ลงไป ความจริงแล้วมันคือการนำเงินของผู้เล่นนับหมื่นคนมาหมุนเวียนจ่ายคืนให้คนโชคดีเพียงไม่กี่คนส่วนที่เหลือก็คือเงินบริจาคถาวรหรือที่เจ้ามือเก็บเข้ากระเป๋าโดยที่ไม่มีสิทธิ์เรียกคืน สภาพคล่องที่ไหลออกอย่างเดียวนะครับการลงทุนที่แท้จริงเนี่ยทรัพย์สินจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือคงที่นะแต่ หรือคงอยู่นะแต่วงจรการปั่นสล็อตนะครับมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะเงินที่คุณโอนเข้าเว็บพนันจะแปรเปลี่ยนเป็นตัวเลขสมมุติทันทีตัวเลขเหล่านี้จะค่อยๆลดลงตามจำนวนรอบที่คุณหมุนจนสุดท้ายกลายเป็นศูนย์สิ่งที่คุณได้รับกลับมามีเพียงความตื่นเต้นชั่วคราวแต่สิ่งที่เจ้ามือได้รับคือเงินสดจริงๆของคุณเนี่ยแหละที่หามาอย่างยากลำบากนั่นเอง สรุปแล้วนะครับการเปลี่ยนเงินบริจาคเป็นเงินออมนะหากคุณมองว่าสล็อตคือการลงทุนคุณกำลังเดินผิดทางตั้งแต่วินาทีแรกเพราะไม่มีการลงทุนไหนในโลกที่เจ้าของระบบจะล็อกผลกำไรไว้ให้ตัวเองฝ่ายเดียวแบบ 100% เหมือนสล็อตนะครับเลิกบริจาคให้คนที่รวยอยู่หลังหน้าจอคอมแล้วหันกลับมาลงทุนตัวเองดีกว่านะครับหรือเก็บออมเองดีกว่าจะงอกเงยกว่าเพราะนั้น ถ้าคุณชอบการลงทุนเนี่ยมันมีหลากหลายการลงทุนมากมายที่ไม่ใช่พวกนี้นะไม่ใช่การพนันออนไลน์ นะครับการลงทุนมากมายได้แก่อะไรล่ะไม่ว่าจะเป็น 1. การลงทุนหุ้นนะครับการลงทุนในกองทุน นะครับการลงทุนในสลากต่างๆนะครับ นะคุณลองหาการลงทุนเหล่านั้นอย่างน้อยๆเมื่อคุณลงทุนเหล่านั้นเนี่ยนะครับถ้าลงทุนดีๆศึกษาข้อมูลดีๆมันมีโอกาสทำให้คุณร่ำรวยหรือได้รับผลกำไรนะครับที่ ยั่งยืนกว่าลงทุนในพวก สล็อตบาคาร่าหรือการพนันพวกนี้นะครับก็ลองดูนะครับใครที่ยังหลง อยู่ในเรื่องพวกนี้นะครับ ให้ลองกลับมานะครับอย่างน้อยมาไล่ดูคลิปวิดีโอของผมก็จะพอที่จะ ทราบได้ว่าประสบการณ์แต่ละคนเจออะไรมาบ้างนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ